ไม่ถ่ายยัง ถ่ายยัง โอเค ก็ ตอนนี้สี่ทุ่มสิบเจ็ดนาที ก็ตอนนี้ ก็คือ ช่วงนี้ อยากได้ตังค์ อยากมีตังค์ เออ แล้วแบบ แล้วแบบ ไม่รู้จะทำอะไร คือแบบ อยากได้ตังค์อ่ะอยากมีตังค์ อยากหาเงินเออวัยเรียนนะเนาะคือแบบ กำลังคิดว่าจะทำอะไรดีวะ อืม
A few moments later.
ทำอะไรดี อืม
One hour later.
รู้ไหม <laughs> คือตอนเนี้ย แม่ผมแม่ผม ก็มีเสื้อผ้าเยอะแยะเออ แล้วแบบ ไม่ค่อยได้ใส่อ่ะ แล้วแบบ เข้าใจว่าแบบว่า หา พูดไงดี ก็ ก็มีเสื้อผ้าเยอะอะแต่ไม่ค่อยใส่ เรามาขายเสื้อผ้ากันไหม เอาเสื้อ เอาเสื้อแม่ไปขาย เอาแบบ มีแบบโคตรเยอะ ยังไงดีอะ เยอะมากแบบเยอะจริงๆอะเออ ที่เราหยิบไปขายแล้วขายแบบ ราคาถูกๆเลย ตัวละสี่สิบ ห้าสิบอะไรอย่างงี้เออ พอได้ตังค์เสร็จปุ๊บ แล้วก็ช่วยผม เข้ากระเป๋าตัวเองสิครับอืม นั่นแหละ แต่ว่าเราจะทำไงดี อืมเราจะ พรุ่งนี้เนี่ยพรุ่งนี้หลังเลิกเรียน ผมจะไป จองที่ที่ขายของก่อน แล้วพอ จะขายวันเสาร์ด้วยวันเสาร์เพราะว่ามันวันหยุดมันหยุดเรียนด้วย วันเสาร์ปุ๊บ ก็คือต้องไปจองวันที่วันพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันศุกร์ แล้วก็จะได้ไปขายวันเสาร์ ก็จะมา ขาย แล้วก็หอบหอบหอบเยอะๆเลยจาก มีเป็นราวอ่ะ เอาไปให้หมดราวเลยเออ แล้วก็จะมา ดูกันว่าจะได้ขายได้เท่าไหร่ หรือขายไม่ได้เลย ก็ไม่รู้อ่ะ ก็ถือว่า อยากได้ตังค์อะเนาะเออแต่วิธีนี้ อย่าอย่าหาทำนะครับมันไม่ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูพาไปดูเสื้อผ้าดีกว่า ว่า มีประมาณไหนอะไรไงบ้างเรา ไปดูกันเลยดีกว่า อ่าเอาละครับทุกคนก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ข้างหน้าแล้ว เสียงโทรศัพท์แม่งก็ดัง เออเราดูเสื้อผ้ากันแล้วกัน ก็คือตรงเนี้ยเป็นเสื้อผ้าที่ เสื้อผ้าแม่ เออที่เราจะคิดว่าเราจะเอาหอบไปขายอ่ะ หอบไปทั้งหมดเลย ดูนะดูนะ ดูนะ นี่ดูดู ไล่ตั้งแต่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ดู นี่ นี่ ว่าจะว่าดีนะ คืออันนี้มัน ยังไง คือแม่ก็ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะเออแล้วก็ เอามาโชว์หน่อยแล้วกัน นี่ แบบ เนี่ยประมาณเนี้ย ทั้งราวเนี่ย ขายหมดเลย ยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะ ราวนี้ด้วย ราวนี้ด้วยนะ เอาไปหมดเลย เออ เอาไปหมดเลย ขายมันถูกไปเลยสี่สิบห้าสิบ สี่สิบห้าสิบอ่ะเออดูซิว่าจะได้ราคา ไม่ใช่ดิจะขายได้เท่าไหร่อะไรไงก็ ไปเจอกันตอน ไปที่ตลาด ตอนไปจองที่กันเลยดีกว่า
ก็ตอนนี้นะครับทุกคน เรากำลังจะไป เรากำลังจะไปจองที่ที่ตลาดกันนะครับ ก็ตอนนี้เลิกเรียนแล้วเรากำลังจะไปจองที่ที่ตลาดนัดบ้านฟ้าเลอมาเช่กันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตลาดเลยครับ
Two hours later.
ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดกันแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะ ไป ไปจองที่กันเลยนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะกลับบ้าน เตรียมตัวมาขายของกันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบายกล้อง
บ๊ายบาย
เจอกัน ก็ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็ ถึงตลาดแล้วเราก็จะมา ตั้งของกัน นะครับ แผนการจะสำเร็จไหม โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็เราก็ไป ขายเสร็จเรียบร้อยแล้ว กลับมาบ้านแล้ว แต่ตอนเนี้ย เรามานับตังค์กันดีกว่ามัน เราได้เท่าไหร่ เออ
A few moments later.
เวแล้วมันตกลงไป เราได้ประมาณพัน เจ็ดร้อยแปดสิบเนาะ แล้วเราจะมา คำนวณกันว่าไอ้กำไรเท่าไหร่ เออ อยากจะหาว่าเอ้ยมึงโม้หรือเปล่าวะ ขายได้เท่าเนี้ย เออมันมันขายได้เท่านี้จริงๆเว้ย มันแบบ ว้าว ว้าว <laughs> ก็เสื้อผ้ามันเยอะไงก็อย่างที่บอกเห็นที่ถ่ายไปต้นคลิปอะ คิดว่าต้องขายได้กี่ตัว ตัวสามเก้าได้ประมาณ พันเจ็ดร้อยแปดสิบเนี่ย เออ ดูนะไม่ใช่เท่าไหร่ กดให้ดูนะ อ่า ค่าที่สองร้อยห้าสิบ ขายได้พันเจ็ดร้อยแปดสิบ คือเนี่ย เห็นไหมเนี่ย มันอาจจะย้อนนะ ลบ สองร้อยห้าสิบ อืม นี่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบบาท นี่คือที่ได้ทั้งหมดถ้าหัก กำไรไปแล้วนะ หักกำ ไม่ใช่ หักค่าที่เออ นี่คือที่ได้ทั้งหมด ว้าว มัน ขายได้เยอะอะ พูดเดี๋ยวจะหาว่าโม้อีกเดี๋ยวขึ้นรูปให้ว่า เป็นจำนวนไม้แขวนนะ จำนวนไม้แขวน เดี๋ยวขึ้นให้ว่ามันเยอะขนาดไหน เราก็ได้เงิน บวกรวมอะไรกำไรได้ประมาณเนี้ย เออ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้แล้วกันว่ามาประมาณไหน ขึ้นอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะ ดูนะ ดูชัดๆขยายใหญ่ๆให้เต็มหน้าจอเลยก็ได้ ดูนะว่าประมาณไหน เออ เออ แต่ถ้าถามว่า ได้ไอ้นี่ไหม ถ้าถ้าถ่ายระหว่างขายอ่ะ ไม่ได้ถ่ายนะเพราะถ่ายบ้างแต่ว่าเดี๋ยวจะขึ้นให้ดู แต่ว่า เราก็ถ่ายได้น้อย เพราะว่าลูกค้ามันก็เข้าก็เยอะ แล้วมันแบบมันเราก็ไม่อยากแบบไปอะไรอะเขาเรียกอะไรละเมิดสิทธิหรือว่าไปถ่ายหน้าเขาโดยไม่ได้รับอนุญาตเงี้ย ตอนนี้แผนการสำเร็จ ได้ตังค์เยอะ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ เจอกันใหม่ ครั้งหน้าเนาะ บ๊ายบายครับ